เพราะว่าในส่วนของวันที่ 14 พฤศจิกายนเนี่ยจะมีการปรับปรุงนะครับครั้งยิ่งใหญ่นะครับรหัส Free Fire น้องๆอาจจะบินได้นั่นเองนะครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับนี้ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เอาละครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีชาวกาลิน่าฟีฟายที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมและช่อง 1998Za เยเคมาดัฟเกอร์กับพี่นายคนเดียวคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับเป็นข่าวสารเกี่ยวกับฟีฟายครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับถ้าใครไม่ดูบอกเลยว่าพลาดนะครับรหัส Free Fire ของน้องๆอาจจะหายไปเลยนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับพี่มีวิธีแก้ปัญหานะครับและที่สำคัญน้องๆทุกคนต้องไปทำกันนะครับผมเนาะก็คือในส่วนของ Facebook Protect นั่นเองนะครับผมเนาะพูดชื่อขึ้นมาน้องๆหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่า Facebook Protect คืออะไรบางคนก็อาจจะยังไม่รู้หรือว่าบางคนอาจจะรู้แล้วแต่ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับดูในคลิปนี้ให้จบพี่จะสอนตั้งค่านะครับรับรองนะครับรหัส Free Fire ของน้องๆรวมไปถึง Facebook ของน้องๆจะไม่หายจะไม่ปลิวแล้วก็ไม่โดนล็อกอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าในส่วนของวันที่ 14 พฤศจิกายนเนี่ยจะมีการปรับปรุงนะครับครั้งยิ่งใหญ่นะครับรหัส Free Fire น้องๆอาจจะบินได้นั่นเองนะครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก่อนอื่นนะครับสำหรับ Facebook Protect นะครับแน่นอนสำหรับรหัส Free Fire น้องๆคนไหนนะครับที่เชื่อมกับ Facebook นะครับดูคลิปนี้ให้จบเลยแต่ถ้าใครนะครับไม่ได้เชื่อมกับ Facebook นะครับแล้วก็ไม่ได้เล่น Facebook อยู่แล้วกดข้ามได้เลยนะครับไปดูคลิปอื่นได้เลยนะครับแต่ถ้าใครเล่นทั้ง Facebook แล้วก็เชื่อมรหัส Free Fire กับ Facebook ต้องดูคลิปนี้นั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับ Facebook Protect นะครับคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนแรกเลยนะครับถ้าน้องๆเข้ามาที่แฟนเพจ Garena Free Fire นะครับผมประมาณ 14 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมเนาะเขาบอกเลยนะครับผมในส่วนของแฟนเพจบอกว่าป้องกันไว้ก่อนกับบัญชี Facebook นะครับช่วงนี้มีเรื่อง Facebook ที่แจ้งในเรื่องถึงความปลอดภัยนะครับแอดมินจึงมาแชร์วิธีเพิ่มป้องกันไม่ให้บัญชีที่มีอยู่นั้นหายไปนั่นเองแล้วก็เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆเหล่านี้นะครับผมสำหรับขั้นตอนง่ายๆสามารถมาดูได้ที่หน้าแฟนเพจเลยก็ได้นะครับแต่ถ้า น้องๆไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับไม่เป็นไรในคลิปนี้พี่สอนอยู่แล้วนะครับตั้งใจฟังดีๆเลยนะครับผมเนาะสำหรับ Facebook Protect นะครับสำหรับการเปิดการป้องกันไม่ให้รหัส Free Fire บินนะครับหรือว่าหายหรือว่าล็อกนะครับสามารถทำได้อย่างนี้เลยนะครับผมนี่เมื่อน้องๆเข้ามาที่หน้า Facebook ของน้องๆแล้วนะครับนี่ก็เป็น Facebook ของพี่นะครับเนาะก็ให้มาที่กดสามเหลี่ยมตรงบัญชีตรงนี้เลยนะครับในโทรศัพท์ก็มีคล้ายๆกันแหละทุกคนเนาะแล้วก็มาเลือกคำว่าตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับผมเนาะหลังจากนั้นนะครับผมก็เลือกไปที่การตั้งค่านั่นเองนะครับผมนี่เมื่อน้องๆเข้ามาตัวนี้แล้วนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับผมก็ให้น้องๆนะครับผมเนาะไปที่ตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับ การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับน้องๆต้องมีทุกคนแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในเข้าในโทรศัพท์ Android iOS หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับผมนี่มันคล้ายกันอยู่ละเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะขึ้นหน้าตาตัวนี้เลยนะครับผมนี่การรักษาความปลอดภัยการเข้าสู่ระบบนะครับผมนี่น้องๆสังเกตนะครับนี่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเดียวกับตัว FreeFire Admin นะครับที่ได้แจ้งไปนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อเข้าทุกขั้นตอนปั๊บมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเข้ามาที่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวรหัสและความปลอดภัยนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็คือตรวจสอบและตั้งค่ารักษาความปลอดภัยของคุณนะครับแต่บางคนนะครับผมฟังดีๆนะบางคนนะครับก็จะมีในส่วนของ Facebook Protect ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเนาะก็พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเอาตัวไหนมาเป็นเกณฑ์ในส่วนของขึ้นไม่ขึ้นนะครับผมนี่บางคนจะขึ้นมาในส่วนของ Facebook Protect นะครับผมเปิดอยู่นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็คือปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับใครที่ไม่มีนะครับทำตามวิธีของพี่ได้เลยทำตามวิธีของพี่ได้เลยนะครับจะมีไม่มีนะครับสามารถทำได้เหมือนกันเลยให้มาที่ตัวแนะนำตัวนี้เลยนะครับมีทุกคนเขาจะบอกว่าตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณเราจะแสดงขั้นตอนต่างๆเพื่อช่วยปกป้องบัญชีของคุณนะครับกดไปที่ดูได้เลยนะครับผมเนาะหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นวิธีการรักษาความปลอดภัยนะครับผมก็มีด้วยกัน3อย่างด้วยกันนะครับก็มีรหัสผ่านของคุณเดาได้ยากดีนะครับการยืนยันตัวแบบ2ชั้นนะครับอันนี้พี่ก็ตั้งไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็การยืนยันการเข้าสู่ระบบเปิดอยู่นะครับผมเนาะก็กดดำเนินการได้เลยนะครับผมเนาะในส่วนของการเปลี่ยนรหัสนะครับผมน้องๆก็ตั้งรหัสที่มันยากได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการยืนยันแบบ2ชั้นนะครับเขาจะให้กรอกเบอร์โทรนะครับแต่ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวพี่มีอธิบายนะครับอันนี้จะให้กรอกเบอร์โทรสำหรับขั้นตอนที่3นะครับก็สามารถกดแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook อีเมลได้ทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับผมเนาะหลังจากนั้นถ้าน้องๆทำเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเป็นอย่างพี่เลยนะครับก็จะเปิดในส่วนของ Facebook Protect เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะก็สบายใจหายห่วงนะครับในส่วนของวันที่14ก็สามารถ ใช้งานได้รหัส Free Fire ไม่บินนะครับเล่นได้ทั้งเฟซนั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับคนที่งงนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมเนาะก็สำหรับวิธีการตั้งค่ามันจะมีด้วยกัน3อย่างด้วยกันนะครับนี่อย่างที่พี่ได้บอกไปรหัสผ่านการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นแล้วก็การยืนยันแบบเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับผมเมื่อน้องๆคลิกเข้ามาในส่วนของ Facebook Protect หรือว่าจะเป็นในส่วนของการ ตัวแนะนำนะครับตรวจสอบการตั้งค่านะครับก็มันจะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะให้เรากดตั้งค่านะครับเราก็กดถัดไปถัดไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับก็ตัวแรกนะครับสำหรับหน้าที่7ตัวนี้เขาบอกว่าเราได้ตรวจสอบในส่วนของช่องโหว่ในบัญชีนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ ชื่อนั่นเองนะครับผมแล้วก็รหัสนั่นเองนะครับในส่วนนี้รหัสก็ถ้ามันแบบ ยากนะครับผมไม่ใช่รหัสง่ายนะก็สามารถ ขึ้นเขียวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าที่8ก็จะเป็นในส่วนของการยืนยันตัว2ชั้นสำหรับวิธีการยืนยันตัว2ชั้นนะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยเลือกวิธีการรักษาความปลอดภัยนะครับผมเนาะก็จะมีในส่วนของแอปยืนยันตัวให้น้องๆเลือกไปที่ข้อความ SMS นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นมาในส่วนของหน้าที่10นะครับผมเนาะในส่วนนี้ก็มันจะส่งในส่วนของ เลขนะครับผมเนาะก็คือโค้ดนั่นเองนะครับให้เรากรอกนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็คือต้องรอประมาณ3นาทีนะครับผมถึงจะส่งรหัสมาใหม่นะครับบางคนก็มาไวนะครับบางคนก็มาช้าแต่ส่วนมากจะมาช้านะถ้าจะให้พี่แนะนำนะครับให้ทำในช่วงกลางคืนนะครับผมประมาณ4ทุ่ม3ทุ่มนะครับเป็นต้นไปเลยนะครับมันจะไวนะครับผมเพราะว่าพี่ลองมาแล้วกดขอปุ๊บมาปั๊บเลยแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยเมื่อกดดำเนินการต่อนะครับนี่ก็จะเปิดใช้งานอย่างเรียบร้อยนะครับผมเนาะไม่ยากเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็นี่คุณมีเวลาอีก15วันในการเปิดใช้ในส่วนของ Facebook Protect นะครับผมเพราะว่าเปิดใช้ Facebook Protect ก่อนวันที่12ฟังดีๆนะ12พฤศจิกายนนะครับหากไม่ทำตามนะครับจะถูกล็อกไม่ให้เข้าบัญชี Facebook นะครับของคุณจนกว่าจะเปิดใช้งานในส่วนของตัวนี้นะครับผมถ้าน้องๆตั้งค่าเสร็จนะครับบางคนก็จะ ขึ้นในส่วนของ Facebook Protect ตัวนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่หาให้นี่มันจะขึ้นแบบนี้แต่ถ้าใครไม่ขึ้นอย่างพี่เนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะครับนี่เห็นไหมมันติ๊กถูกแล้วนะครับเพราะว่าพี่ได้ตั้งค่าทุกอย่างครบแล้วนั่นเองนะครับเห็นไหมน้องๆก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมคลิปนี้ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ไปทำแล้วนะครับแต่ไม่พี่ผมทำไม่ได้อะพี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับสามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะตอบให้บางคนถ้ามีความรู้สามารถคอมเมนต์แทนพี่ได้เลยนะครับแต่พี่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วแหละเดี๋ยวพี่จะไปช่วยตอบนะครับถ้าทำไม่ได้ตรงไหนคอมเมนต์มาเลยนะครับผมเนาะคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะละเอียดสุดๆแล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมมาใหม่เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรม top up รับหน้ากากยักษ์นะครับผมเนาะในส่วนตอนนี้นะครับก็เข้ามาตั้งแต่วันที่ 27 แล้วนะครับไปจนถึงวันที่ 31 เลยนะครับเพียงแค่เติม top up สะสม 99 เพชรนะครับผมใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับผมเน่สำหรับหน้ากากหน้ายักษ์แบบนี้เลยนะครับผมนอนรับกันแบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาใหม่วันนี้เลยครับสำหรับนารีต้องมนตรานะครับผมสำหรับตัวนี้กล่องละ 25 เพชรนะครับผมเนาะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของชุดนะครับผมจะเป็นแฟชั่นชุดตัวนี้เลยสำหรับผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพายคิลเลอร์นะครับสำหรับผู้ชายนะครับผมแล้วก็มีชุดในส่วนของ เฮนเลเซอร์นะครับผมสำหรับผู้หญิงนะครับผมแล้วก็เดสบริงเกอร์สำหรับเสื้อผู้ชายนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของโทเค็นเยอะแยะมากมายนะครับในส่วนของการแลกเปลี่ยนก็มีดังนี้เลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซตนะครับเริ่มตั้งแต่100นะครับ90 80ว่ากันไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันสัก10 กล่องนะครับผมดูซิว่ามันจะออกเซตบ้างหรือเปล่านะครับผมเนาะบวกไป10เลยนะครับก็จะเป็น250เพชรนะครับมากดเปิดไปพร้อมๆกันครับกดเปิดครับโอ้โหโทเค็นยาวๆครับกดไปอีก ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะใครอยากเล่นนะครับก็สามารถมาจัดได้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเซตนะครับสำหรับ Happy Night นะครับเหมือนกันกล่องละ25เพชรนะครับก็สำหรับ rate การแลกเปลี่ยนก็ตามนี้เลยเหมือนกันนะครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบข่าวสารแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปเท่านี้ครับบ๊ายบาย